พี่ตี
ไม่เอาอะไรแล้วเนี่ย
ครับ
สล็อตพี่ขาดกี่คนครับ
อย่าถามเลยถ้าเองไม่มา ถ้าเองจะมาพี่จะว่างให้อยู่ แก๊งพี่ มัน โกโลโกโสวะ เบื่อ
โอ้พี่ตัดพ้ออีกแล้ว
เอ้ากูเพิ่งชนะไฟพวกมึงมาแล้วมันก็มาออกอีกกูต้องกลับมาเดินอีกแล้วเนี่ยอ่ะกูก็เบื่อ
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะพี่ทรงมันดีแล้วนะไฟอ่ะทำไมอ่ะ
เออใช่ไหม
เออ
ก็ตอนเนี้ยมันทะเลาะกับพวกเด็กใหม่กับเด็กเก่ามันทะเลาะกันเรื่องเด็กน้อยไม่อยากสนใจ
พี่ต้อง
ปล่อยมัน
พี่ก็เป็นคนกลางคุยให้มันเลยมันต้อง
โอ้หนักใจว่ะน้องชาย
ใช้คำว่าแก๊งเดียวกันแล้ว
มึงอ่ะเต็ม TikTok กูเลยช่วงหน้ามึงเบาๆบ้างไอหัวเหลืองๆอ่ะมึงใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเห็นมึงอะไร
อย่าแบ่ง อย่าแบ่งเป็น พรรคเป็นพวกเลย
OC น้ำท่วมอะไรเต็มไปหมดกูจะเลื่อนดูอะไรเจอแต่มึงเนี่ย เต็ม feed ไปหมดเนี่ยไอ้เหี้ย
มันใส่ก่อนครับพี่
ผมโดนก่อนครับพี่
พี่ผมไม่ได้ผิด มันใส่เราก่อน
มันใส่ผมพังเลยแล้วผมเงียบไง
แต่อันนี้พี่พูดแบบเป็นกลางนะพี่พูดแบบเป็นกลางนะทั้ง LK ทั้ง KOD นะอันนี้พี่พูดแบบเป็นกลางนะ ถ้าเกิดว่าเจอกันก็น่าจะสูสีกันนะแต่สุดท้ายคนที่วินคือคนที่จมน้ำ
หึ
เชียงราย
อ๋อ
คืออะไรครับ
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เขาได้เงินบริจาคน้ำท่วมถูกไหม
อ๋อ
ใช่ใช่
เออ มันตีกันแต่คนอื่นคนที่เดือดร้อนได้รับผลประโยชน์
อ่ะก็ถือว่ามันได้บุญได้ไงจะได้ไม่ต้องมาต่อยท้าต่อยกันแล้วจ่ายค่าปรับไง
พี่นำหนุนเดี๋ยวพี่ไปเป็นพิธีกรให้เอาไหมรายการเนี้ย
ได้พี่
เขาตอบตกลงมายังอ่ะ
เออพี่นำหนุนเลย
ให้เขาตอบตกลงก่อนเนี่ย
ให้เขาตอบตกลงก่อนดีกว่าพี่ตี
เออ
ไอ้หมูมึงก็ขึ้น ไอดอลไฟดิเพื่อน
เออเออไอดอลไฟนะพี่หมู
เขายิ่งด่ามึงว่าหน้าหมูอยู่นะพี่
หรือว่าเขาจ้องจะ OC อย่างเดียวอ่ะ
เว้ยเขา อารมณ์เกมไม่เป็นไรหรอก
ก็นั่นแหละไงผมก็ชิวๆไงก็เลยเอามาเล่นในเกมนี่ไง
บอกพวกพี่รุ่น บอกพวกพี่รุ่นใหญ่เขาใจเย็นเนอะพี่รุ่นใหญ่ใจเย็น OC อะไรใจเย็น
เขาจะได้ไม่ต้องแบบ เสียค่าปรับไงพี่เขาบอกไม่กี่หมื่นเขาเสียได้เขามาจ่ายค่าเดิมพันนี่ดีกว่ามาจะช่วยน้ำท่วมได้
ค่าปรับ 500อ่ะทะเลาะวิวาทจ้างคนกระทืบกัน500อ่ะ อย่าเลยปล่อยเด็กไปเถอะเฮียบอกเขาพี่ตีขอเออ
เออ
เออเออ
ปล่อยเด็กมันโตเหอะเด็กมันก็ อยู่แค่ในเกมเอ้ยใจเย็นครับเฮียครับ เนี่ยอยาก
เด็กเด็กกำลังฟุ้งเลยช่วงนี้
เป็น อยากเป็นไอ้นี่เว้ยอะไรนะกรรมการเนี่ยเออ เนี่ยถ้าช่วยน้ำท่วมเนี่ยกูเป็นโฆษกให้ฟรีไม่คิดตังค์เลยเนี่ยเอ้า
โอ้สวยดิพี่ชาย
สวยดิ
กูเป็นนักพากย์ให้เลยเนี่ยเอากูก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยคนท่วมเชียงรายเนี่ย
อ่ะพี่อ่ะได้สวยพี่ชาย
เขาโอนคนละ200,000 500,000อะไรเวียงไม่ได้โอนสักบาทเลยว่าจะโอนสัก2,000เนี่ยช่วงนี้ไม่มีตังค์ แต่ถ้าอุ้ยกูบอกเลยนะถ้าเดิมพันจะเดิมพันเท่าไหร่
โอ้แล้วแต่เขาเลยพี่
10,000ก็ได้ไปขำๆ
เออขำๆไงเขารวยเขาจ่ายไปหมื่นเขาจ่ายได้ผมก็ได้หมดอยู่
หมื่นเดียว
เอา 10,000ที่จะจ่ายค่าปรับไปจ่ายน้ำท่วม
แล้ว เออเอามาจ่ายเนี่ยมาเดิมพันดีกว่าได้สนุกได้คอนเทนต์ด้วย
ไม่พี่เป็นกรรมการให้พี่เป็นคนกลางพี่เป็นคนกลางเป็นกรรมการให้เลยเนี่ย
ได้ทำบุญด้วย
เพราะมีคนหาซื้ออะ
มาเลยพี่อยากเห็น
นะเดี๋ยวรอเขาตอบก่อนพี่ชาย
เอ้ย ไอ้กล่องเหล็กมันเปิดไม่ได้เหรอกล่องเหล็กกล่อง copper อะ
เอ้ยแต่อย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะ OC กันนะ
หายไปแล้ว
รักกันเข้าไว้สังคม FiveM อ่ะบอกแค่นี้เออปล่อยปล่อยได้ปล่อยนะน้องนะ
เออโอเคครับพี่ ไอ้เออกูจะรั่วว่ะ
เข้ามาเร็วเหลือไม่กี่วิเอง
ตอนนี้พวกกล่องเอ้ยพี่หมูเข้ามาสิบวิพี่หมูเฮ้ย
มีห้าคนเองเหรอวะ
ล่ำแม่งกลางสะพานเลยไหม
เอาดิ
ยิง
คนละตัวนะ
ล้มปืนล้มปืนล้ม
ตัวหน่องนะ
ดูหลังให้กูคนหนึ่ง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 แล้ว
ดูเองดูเองกูไม่
<laughs>
ตัวเอง
UK ยิงนะ
ก็ยิงกันไปแล้วกัน เพแหลมจ้ะ
มาก่อนนะมาก่อน
อันหนึ่งเหรอเพื่อน
เขาชุบนะ ชุบเลยชุบเลยชุบเลยพี่ธนาชุบเลย
มันมีปืนนี่
ดูระวัง
ไอ้ริวตายสวยอย่างเงี้ย
ไอ้ริวไม่เล่นระยะวะ
ยืน ยืนเขาเลยอันนี้ยืน
ไอ้ริวหนีไปน้อง
ยิงซ้ำให้หน่อยยิงซ้ำ
ไอ้โจโจ้น้องพี่ สวยเกมเรากลับมาละ
ไอ้ริวยิงกู ไอ้หมูหมูกุ้งไปไหนวะเอาไอ้หมูหมูกุ้งมาดิ
นี่ไงแล้วเดี๋ยวเราเอาเล่นซ้ายกันนะเราเล่นซ้ายกันนะ
เอาข้างหลังก่อนเอาข้างหลังไอ้ริวก่อน
มันก่อนดิมันซ้อนเราเอามันก่อนดิเอามันก่อนดิ
ไอ้ริวมึงเล่นระยะ ไอ้มึงเอาคนข้างหลังก่อน ล้มละ เว้ย เว้ย เว้ยเว้ย
โอ้ยเฮียอะไรกูช่วยไหนดีเนี่ย ใครมันยิงกูวะไอ้เฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับไปกลางสะพานกลับไปกลางสะพานไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาหน้าสะพานเลยก็ได้นะ มาเล่นตรงนี้เลย
มันตายวะ
มาวะ โจโจ้เล่นเลยโจโจ้ไปเล่นเลย โอ้ยกูซวย โอ้ยโอ้ยกูเกือบตาย
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
โอ้ยกูโดนขี้หลังคุยเอ้ยสวยเราได้อยู่
ตายสองอะนะตรงนี้เอ้ยตายหนึ่ง
ตรงนั้นรีบเคลียร์ดิเหลือแค่สองตัวเองตรงเนี้ย
เขาชุบบ้าดิมันจะเคลียร์ได้ป่ะ
สวย
อืม
บูทที่ไหน
กินอะไรเถอะ
เปิด
ได้กิน
ดูแลใจเย็น
สวยพี่เตลา ตกข้างล่างหนึ่งคน เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ล่างคนหนึ่ง
ไอ้วานลงมาจะเก็บบนกล้องวะมันไม่ได้
มันสไลด์ไม่ได้
ไอ้วานลงไม่อะไร
มันสไลด์กูสไลด์ละ
มันผิดมันผิดเออ
ขอ
เอ้ยกูเออเออกูเก็บเอง ตอนแรกกูกะว่าจะกลัวของปนแต่ช่างมันเถอะ
คนไปสุดท้ายก็ของแก๊งอยู่แล้ว
อะไรนะ
ตอนแรกกะว่าจะ
ไม่ตอนแรกกูกลัวมันของปนไงกูแต่ไม่เป็นไรเราเก็บมาแล้วจะเสร็จละ
ไม่กูเก็บก็ได้กูไม่มีของอะไรเลย
มันก็เดี๋ยวก็ไปเซ็ตพร้อมกัน
ของมันจะปนอะไรวะอ๋อพวกของพวกอะไรมา
แล้วยูเคใครเป็นคนนำวะ
เออ
มีคนถามกูเยอะละ
ไม่รู้อ่ะ
พี่เดช
ใครนะ
เดท
อะไรกอดได้ตัวเดียวเพนได้สองอย่างเงี้ยนะมันคุ้มเหรอวะ
มันเดท ใช่เหรอมึงพูดมึงโม้ปะเนี่ย
เออไม่ไม่ไม่มึงไปดูของกู
ไม่เดี๋ยว
ผมก็
สาระสาระเลย ไม่เกาะ
เดี๋ยวจบกิจกรรมเอาแม่งต่อ
เพนมันได้แค่นี้จริงเหรอวะ เกาะได้หนึ่งเพนได้หนึ่งอย่างเงี้ยสาระนะเอดีได้สามโคตร
อะไรวะยูเป็นไร
แม่งซ้อนแบ็คบ็อกไง
ปัญญาอ่อนเลย
พอดีเลยไอ้เหี้ยกูบอกเลย
เอาแม่งต่อได้อีกตอนออกปล้นอ่ะ UK
ใคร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  มีอาการเหรอ
โอ้ยไม้แกงมันเพิ่งสร้างมึงเจ้าเลยเหรอ
อาการดิออกจัดอะ อาการแม่งออกจัดอะ
มึงจะตีใคร
ดูมันจะใส่ยูเคกันเนี่ย
ไม่ได้จะตี
<laughs> มึงบ้าปะเนี่ยมึงจะตียูเค
จะปั่นหัวมันอะ
เอาไอวามีอาการไอวาเด้ง
การมีการคืออะไรหรอ
เออมึงเป็นไรไอ้วะ
เด้งเฉยเด้งเฉยเลย
มึงดูข้างหลังมึงดิมึงใส่อะไรอยู่
เกี่ยว
ฮะ มันเป็นโลโก้เลยวะ
กูว่าแล้วกูสังหรณ์ใจตั้งแต่ตอนปล้นไป
เด้งอย่าไปกระทืบเขาเนาะ
ไอ
โดนแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งจักนู่นจักนี่เนี่ยตอนนี้กูรู้สึกว่าถ้าปล้นโดนกูรู้สึกว่าไม่รู้สึกผิดแล้วนะ
ไอวาเพื่อน ไอวา
หลังหลังเออหลังจากที่ปล้นปุ๊บแม่งอาการออกเลย
เพื่อน ไอวากูไปลงถ้ำมากูได้เพชรมา9 เม็ด
พี่แบร์เจอกันเบลล่างนะไหมพี่ชาย
ได้หลอดหมดละ
พี่แบร์เบลล่างมาเอาของแล้ว
ไอหลอดไปหมดเลยเหรอ
ได้หลอดหมดแล้ว9 เม็ด ขี้เกียจสร้างบ้านนี่อ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเล่นตอนดึกๆดีกว่ารัน
แต่กูเปิดถ้ำมานะเปิดถ้ำกูเปิดทางขวาไปละ
เอาดี
เออ
มันต้องมีธนูเว้ยไอ้เหี้ยแม่งเยอะเหลือเกินสู้ไงไหวอะ
เอ้ยเล่นโทรศัพท์
มันปรับ easy แล้ว
ขนาดไหน
เอ้ยเอาไงเนี่ยพี่ตีเขารับบทเป็นนักพากย์ให้เนี่ยสนใจไหมเนี่ย
ฝั่งนู้นตอบมาก่อนสิ
จับกูเหรอไอ้สัตว์
เออพี่ตีใหญ่กูสายเป็นนักพากย์ให้เนี่ย
อะไรวะ
เขาบอกไงถ้าจะจัดช่วยน้ำท่วมอ่ะ30 30 40 40อ่ะ
ลำดีลำดี
พี่ตีเขาบอกว่าเดี๋ยวกูเป็นนักพากย์ให้ฟรีเลยถือว่าจะช่วยกันว่ะน้ำท่วม น่าจะขายแล้วมั้งครับขายให้
ขับไปเอมั้งวะอยากลองวะ
โอ้เองจะไปนอนกี่โมงเนี่ยเองจะทำอะไรเนี่ยเองไม่เบื่อเหรอ
ไม่แบบไม่มีอะไรท
เองก็เอาเพื่อนมาเล่นเดิมพันดิ
ำอะไรนะ
เองก็ชวนเพื่อนเองมาเล่นเดิมพันที่นี่เดี๋ยวได้เงิน
มันไม่มีใครมีแวลีด
เอาเหรอ
พี่แบร์เซ็ตของ
ใช่
เออพี่เออมันก็มีส่วนเราให้เขาเลือกสคริปต์อะแต่ว่ามันก็เป็นผลดีว่าไม่เคยเลยว่ะใช่ เพราะว่าถ้าสคริปต์ที่ถ้าผมมองนะถ้าเขาไม่ได้เปรียบเขาคงไม่เล่นหรอกเรื่องสคริปต์ถ้าเป็นสคริปต์กลางอะ แต่มันก็ต้องมีฝั่งใดฝ่ายหนึ่งยอมไงถ้าเราไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมอยู่ดีอะถูกไหมล่ะ